สวัสดีค่ะ วันนี้ยายสามก็จะมาแนะนำเมนูอีกหนึ่งเมนูให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เมนูวันนี้นะคะยายสามจะแนะนำผักบุ้งไฟแดงน้ำปลาร้ายายสามค่ะกันค่ะ กระทะยายสามซื้อกระทะมาใหม่ต้องอมไฟนะคะ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำวิธีการทำสูตรยายสามนะคะ น้ำมันพืชลงไป ค่ะ แล้วก็ยายสามจะนำกระเทียมลงไปเจียวก่อนให้มีกระเทียมหอมกรุ่นนะคะ ที่บางส่วนแล้วก็ตำหยาบแล้วกระเทียมลงไปรวมกัน แต่กระเทียมนี้จะขอผัดให้กรุบๆก่อนนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ โดยใช้น้ำปลาร้ายายสามปรุงรสชาติ ท่านสามารถทำได้หลากหลาย หลายเมนูนะคะ มีน้ำปลาร้ายายสามอยู่ในครัวเรือนก็สามารถทำได้หมดเลย อันนี้จะเป็นสูตรของยายสาม เรานำ น้ำมันพืชลงไปกระเทียมลงไปเจียวนะคะ แล้วเราจะนำผักบุ้งลงไปน้ำตาลทราย แล้วก็พริกตำกระเทียมตำรวมกันเข้าไปก็เป็นอันเสร็จง่ายๆค่ะ ทุกท่านอยู่บ้านสามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือตาคุณยายได้ทานได้เลยนะคะ น้องๆนุ่งๆทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระซึ่งเป็นวันที่ยายสามจะไม่ทานเนื้อสัตว์ วันนี้ก็เลยทำผัดผักบุ้งไฟแดงทานไปเป็นมังสวิรัติแต่ว่ามังนี่เราก็สามารถทานกับน้ำปลาร้าได้ เพราะว่าเนื่องจากน้ำปลาร้าของเราได้กลั่นกรองจากเนื้อปลากระตักหมักปลาทะเลแล้วนำมาต้มผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็นำมาปรุงรสชาติ การทานมังก็สามารถที่จะทานน้ำปลาร้าของยายสามได้นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ทานเนื้อปลาสดๆ เราทานเนื้อปลาที่เราไปต้มสุกกันกรองผ่านฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่กระเทียม กรอบเกลียวเรียบร้อยแล้วจะหอมกลุ่นเห็นไหมคะ เวลาเราทานเคี้ยวไปถูกกระเทียมที่เรา เจียวไว้เนี่ยจะกรุบๆหอมมากเลย จากนั้นเราก็นำผักบุ้งที่ยายสามเตรียมไว้ลงไป ผักบุ้งจะเยอะหน่อยนะคะ นะคะ เราทำค่อนข้างที่จะเยอะ จากนั้นเราก็นำ นี่เลยค่ะพริกที่เราตำไว้ลงเข้าไปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรใครก็สูตรมันใครถนัดแบบไหนได้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะประยุกต์ใช้กันได้หมด น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายจะเยอะหน่อยมันจะออกหวาน จากนั้นเลย พระเอกของงานเรานะคะ น้ำปลาร้ายายสามต้มสุกมาเรียบร้อย ผ่านการฆ่าเชื้อ ปรุงรสชาติให้ท่านมาเรียบร้อย ไม่ว่าใครทำก็อร่อย ผักบุ้งค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็จะใส่สองทัพพีพอนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากัน ผัดผักบุ้งให้เข้ากัน น้ำปลาร้าและกลิ่นกระเทียมพริก อื้อหือฉุนนะ ลงเข้าไปรวมกัน ก็จะเป็นผักบุ้งอร่อยอร่อยมากค่ะ เราไม่ใช้เต้าเจี้ยวเนื่องจากว่ามันจะไปกลบกลิ่นรสชาติน้ำปลาร้านะคะ แค่มีน้ำปลาร้าแล้วก็พริก กระเทียม แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แค่นี้ เมนูก็เด็ดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะง่ายๆเลยค่ะ เสร็จแล้ว ทุกท่านสามารถนำไปทำให้คุณ คนที่บ้านทานได้ค่ะ ทุกเพศทุกวัยค่ะ บางคนที่จะไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ ซึ่งเราแค่ใส่แค่กระเทียม ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ผักบุ้งที่เป็นก้านกรอบๆนะคะ ถึงจะก้านใหญ่แต่กรอบอร่อยค่ะ ผัดไม่ต้องนานค่ะ เพราะว่าผักบุ้งเราจะได้กรอบนะคะ แค่นี้เองค่ะ เป็นผักบุ้งไฟแดงน้ำปลาร้ายายสามนะคะ ทุกท่านน้องๆอยู่บ้านสามารถประยุกต์ใช้ได้ นะคะ อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยายสามจะแนะนำเมนูเรื่อยๆนะคะ เมนูที่ยายสามทำทุกท่านสามารถไปประยุกต์ใช้แล้วกะเอานะคะว่า น้ำปลาร้ายายสามทำไมต้องใส่เยอะ ก็กะเอาปริมาณของอาหารของเราที่ทำส่วนใหญ่ยายสามทำยายสามจะทำเยอะเห็นไหมคะจานโตๆทานได้เป็นสิบคน ก็เลยค่อนข้างที่จะใช้น้ำปลาร้าเยอะหน่อย แต่ท่านใดที่ทำจานเดียวก็นิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ เราต้องใช้วิจารณญาณในการทำของเรานะคะ แต่ไม่ว่าจะทำมากทำน้อย น้ำปลาร้ายายสามปรุงรสชาติให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะอร่อยไม่ต้องกลัวว่าเออจะเค็มไปมากไปน้อยไปก็ใส่ที่น้อยก่อนนะคะ
เมนู
จากนั้นเราค่อยเติมเข้าไปอ่าโอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเป็นผักบุ้งไฟแดงน้ำปลาร้ายายสามค่ะโอเคค่ะ